ใครอยู่ในช่วงวัยทองบ้างคะ เราเป็นเพื่อนกันค่ะ อย่าคิดว่าวัยทองเป็นเรื่องไกลตัวนะคะ เพราะว่าบางคนเป็นอยู่แต่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ คืออยู่ดีๆอารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็เหวี่ยง ร้อนวูบวาบตอนกลางคืน เหงื่อออกตอนกลางคืน ทั้งที่เปิดแอร์เย็นฉ่ำ หลับไม่ลึกตื่นมาคล้ายไม่ได้นอน รู้สึกว่าเพลีย ปวดเมื่อย ผิวแห้ง บางคนฝ้ากระขึ้น น้องสาวก็แห้งด้วยค่ะ ความมั่นใจที่เคยมีมันก็หายไปทีละนิด บางคนคิดว่าฉันเหนื่อยเพราะว่างาน ฉันเครียดเพราะว่าคนรอบตัว แต่จริง ๆ แล้วเป็นเพราะฮอร์โมนเอสโตรเจนกำลังลดลง และร่างกายกำลังส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ผู้หญิงหลายคนเลือกเก็บไว้ไม่พูด เพราะว่าคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่ความจริงคือไม่ต้องทนค่ะ แนะนำเสริมด้วยวิตามินวัยทองฟอเรนจากแบรนด์ออริต้าตัวช่วย balance ฮอร์โมน ลดร้อนวูบวาบ อารมณ์แกว่ง หลับง่ายขึ้น หลับลึกขึ้น แล้วก็ผิวน้องสาวกลับมาชุ่มชื้น ร่างกายสดชื่น แล้วก็กระปรี้กระเปร่าขึ้น ไม่ใช่ฮอร์โมนสังเคราะห์นะคะ แต่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ เหมาะสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ บวกที่เริ่มมีสัญญาณวัยทอง ผู้หญิงไม่ควรทนกับอะไรที่ทำให้ตัวเองเหนื่อย เราดูแลทุกคนได้ แต่อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ ใครที่อยู่ในช่วงวัยทองเหมือนกันทุกคนแนะนำเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเขาจัดโปรดีมากๆเลยค่ะ ใครที่อยากได้นะคะ พิกัดก้านเหลืองตรงนี้เลยค่ะ